เอาเลย
ขอให้อันการงานของน้องนี่สูงส่งเด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ต่อไปก็ให้อนาคตรุ่งเรืองต่อไปกูมื้อที่ช่วยเหลือคนทุกข์คนจน
โดยโดยโดย
ส่ำนี้แล้วก็บ่มีหยังหลายเนาะ
โดยโดยโดย
คำบ่จักความสิว่าอวยพรให้อยู่ดีมีแรงนั่นล่ะ
โดยโดย
เจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสาธุ
โดย ก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศก็บ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไชยบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวแอก็มี อีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นซึ่งในบ้านเพิ่นก็แนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นบ้านห้วยทองนี่แหละเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นเฮือนอีกเฮือนหลังหนึ่ง เพิ่นก็ ทุกข์ยากขากเขินคือกันเนาะ ก็เรื่องรายละเอียดจั่งใดบ่าวแอก็ยังบ่รู้ปานใดเนาะแค่เพิ่นว่าเพิ่นก็อดข้าวอดน้ำไปนะแบบ ที่ดินที่ดอนเพิ่นก็ บ่มีปานใดแบบอาศัยแบบไปอยู่ไร่อยู่นาบัดนี้นะข้าวอยู่ข้าวกินก็บ่พออยู่พอกินปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็บ่าวแอก็อยู่ ในบ้านเพิ่นเองเนาะก็อยู่ ใกล้ๆเรือนเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นจั่งใดเรื่องราวของเพิ่นเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยเด้อ ก็ตอนนี้บ่าวแอก็มาอยู่ที่เรือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะ แอก็ พาไปรับชมเลยเด้อ โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดีละ
สบายดีลูก
<laughs> สบายดีโดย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  ชื่อหยังเนาะเอ้ยเนี่ย
ชื่อลิน
ชื่อลิน โดยโดยอายุเท่าใดเอ้ย
โดย สามสิบสาม
สามสิบสามเนาะบ่าวได้จะอายุเท่าใดล่ะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีเนาะชื่อหยังล่ะ
อายุ ธันวา
ธันวาอ๋อธันวาราศีธนูเนี่ยนะ บัดทีนี้
จังได๋ ลูกคนหนึ่งจะไปไสแล้ว
มีลูกจักคนจ้ะ
สาม
มีลูกสามเนาะอืมเพิ่นไปทางใดหมดจ้ะ
ผู้หนึ่งก็ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนาะ
เพิ่นน่ะจักไปไสนะ
บัดนี้ผัว ผัวเจ้าก็มีบ่
มี
มีเนาะ ซุมื้อนี้ยังอยู่นำกันบ่หรือจั่งใดเอ่ย
อยู่นำกัน
อืม
แต่ก็มันก็เป็นแบบนั้นแล้วอยู่กับผัวก็หาเงินหาคำก็บ่ได้กุ้มลูกกุ้มเมีย
อืม
ถ้าเฮาติกได้แฮ่งทุกข์ อยู่อั่นหาเงินหาคำก็เลี้ยงลูกแล้วส่งลูกเรียนก็แบบนี้ล่ะขาดขาดเขินๆอยากกินหยังก็บ่ได้กิน
อืม ซุมื้อนี้เดะ
น้ำในพื้นไฟก็บ่มี
อืม
บางข้าวก็บางมื้อก็บ่ได้กิน บางมื้อก็ได้กินถ้าแลงแกงคั้นหม้อนี่แหล้ว
อืม บัดทีนี้เห็นว่าเห็นไปอยู่นาน่ะ นาเจ้าบ่หรือนาเขา
นาอั่นป้าลุงนี่แหล้ว
เออไปอาศัยอยู่นำเพิ่นบ่
ไปใหญ่อยู่นำเพิ่นขอเฮ็ดทำอิฐเพิ่นก็ได้หนีออกจากเรือนจากซาน ได้ห้าปีแล้วเพิ่นได้หนีนะแล้วก็
เออ
บ้านนี้โลดเพิ่นไปขอเฮ็ดปีนี้แล้วเพิ่นก็ให้เฮ็ดแล้วก็ คันเฮ็ดก็ข้าวก็ปันเพิ่นได้
อืมๆๆ
แม้ถ้าเฮากันเว้ากันช่วงพ่อเมียก็เพิ่นให้สิบซอบแบบนี้ล่ะ
ปีหนึ่งนะ
อืม
มันก็บ่กุ้มกินแหล้วเนาะ
แล้วก็บ่กุ้มแล้วเดือนหนึ่งเดือนสองก็อึด
เออ
แบบนี้ล่ะ เฮาก็เลยหาบางเทื่อก็ไปหาอันขุดกบขุดเขียดนี่นะ ไปเลขขอน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นนี่แล้วพอได้กินจักโลจักหลายนี่นะ
เออ เออ
มันเป็นแบบนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ
บัดเรื่องเรื่องเรือนเรื่องชานนี่อันนี้อันนี้เป็นเรือนของเจ้าเนาะ
อันนี้แหละแม่นอันเครื่องไม้อันนี้แหละเป็นอันของปู่ แบบเพิ่นเฮ็ดหานนะเลยเฮาเราไปขอ
เออ
ขอแล้วเพิ่นก็ให้ซ้ำนี้แล้วไปขอก็เพิ่นก็อึดอยากก็
อืม
ขอเพิ่นเพิ่นก็เว้าซ้ำมันตอกย้ำซ้ำนี่ถ้าทุกข์ดีจ้ะ
เออ
เห็นเพิ่นก็ปะก็ทิ่ม
แต่ว่าปู่ย่าเพิ่นก็ยังอยู่บ่ซุมื้อนี้
ยังอยู่นะ แต่เพิ่นก็บ่เพิ่งนะ
อืม เพิ่นก็บ่เบิ่ง อืมเพิ่นอยู่บ้านนี้บ่
อยู่บ้านนี้จ้ะ
เออ เรือนเพิ่นอยู่ไสหั้นน่ะ
บ้านสำหลังนี้บ้านทางนั้น
เออบ้านทางใต้พุ
อืม
อืม แต่ซุมื้อนี้ก็อาศัยเฮ็ดนานำเพิ่นเนาะ
ถ้าเฮาเฮ็ดนาเป็นนาอัน
นาเช่าบ่หรือจั่งใด
นาซุงลุงนี่นะแบบลุงเป็นเป็นเอื้อยเป็นอ้ายของแม่นี่เด้
โดยโดยโดย
แบบนั้นล่ะให้นาตะกร้ากับเพิ่นขาย
เออ
เพิ่นว่าถ้าเฮานี่คันอยากได้ก็ให้ซื้อเอาเป็นนี้นะ
เออ บัดทีนี้เฮ็ดได้ซะ ได้ซื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด
บ่ได้ซื้อแล้วเฮาบ่มีเนาะ
บ่มีเนาะ
ก็ขอเฮ็ดนี่นะ
อืม โดยโดยโดย
เอามามันต่ำใจ
โดยโดย
มันเดือดใจ ที่มันทุกข์ยากหมด ทำหมู่กับบ้านเมืองเพิ่นก็บ่เชื่อก็มาอยู่แบบนี้ก็แม่นนี้แล้ว
อืม มาอยู่นี่ได้จักปีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันสิเข้าห้าปีแล้วบ่
อยู่นี่อันใด
หลังจากเพิ่นได้หนีนี่
ไล่หนี เมื่อก่อนน่ะเรือนอยู่ไสน่ะ
ขออยู่ปุ๊
อยู่
เฮือน
ทางในพุ
อืม
อืม
นั่นล่ะเพิ่นมาได้หนีแบบเฮาแบบทุกข์อันนี้
อืม
เฮาบ่อันเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเลยนะให้นาตะกาเพิ่นน่ะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอ้ยปู่ย่านะ
บ่อันแบบดุงหั้นนะ
เออลุงเจ้าอยู่นำลุงอาศัยอยู่นำลุงบ่
อืมกับแม่ก็บ่มีไผอยู่นำเด้
อาๆๆโดยโดย
แม่ก็อยู่ผู้เดียว แล้วเพิ่นก็ไล่หนีบัดนี้หมุนมั่งไถนาเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ด
โดย
แล้วก็ไปก่อเฮ็ดน้ำปูน้ำยาก็ เพิ่นให้เฮ็ดนาสิบไร่ก็หาน้อยๆเด้บาดได้ข้าวก็ได้แปดซอบมันน่ะ
เออ เออมันก็บ่พอกินแหล้วเนาะ
อืมมันก็บ่พอกิน
โดย
พอกินแล้วก็ไปหาซอยบ้านซอยเมืองเพิ่นนี่เด้
อืม
พอได้กินนะ
เพิ่นก็ให้หลายอยู่บ่ว่าไปหาช่วยเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ได้
อ้าวก็ให้ก็ไปจังซี่แล้วเนาะถ้าเฮาก็ยากเด้ เพิ่นก็บ่ให้หลายแล้วถ้าเฮาไปซอยลำมือลำไหลนี่นะเพิ่นก็
อืม อืม
ไปขอซอยลางเทื่อเพิ่นก็ให้จะสอบหนึ่งแบบนี้นะ
โดยโดยโดย
ทำไปซอยเพิ่นเนาะชมนั่นนั้นละ คือเห็นนี่แล้วเฮือนชานก็คือว่าก็มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
อันนี้ก็ไปหาแบบปีนไม้ปีนหยังเพิ่นเลื้อยก็ไปหาเก็บเอาแล้วก็มาทากหั้นนะนี่ได้
อันนี้อันนี้อันใดเออพวกแป้นพวกหยังนะ
อือ มันเป็นแบบนี้ได้อือ
คือจั่งได้ส่ำนี้แม่นบ่
เออถึงนั้นซ้ำนี่ คันว่านั้นก็แบบไปขอนำโฮงโฮงซอยเขาอันนี้เขาเจ้าอันนี้
เออ เออ เขาให้ล้าๆเนาะ
เขาให้ละละโฮงซอยอยู่บ้านนาทองนะเราไปขอ
เออ
ขอมาปีนี้นะช่วงเดือนหกนี้นะ ขอมานี่แล้วก็มาตอก อยู่กับปนหัวได้ก็เบิ่งว่านี่
อ
นอนทืบอยู่บางใดก็หัวบางนั้น
ม อืม
คันแม่นมันจังสีเก้าเพิ่นเลย
แม่นๆ
แต่เก่าตอนเพิ่นได้นี่ถ้าเฮาก็ขอ อยู่ชนอยู่เถียงนาเพิ่นเด้ก็ชามเบ็ดในตูบและหยังจึงเข้ามาอยู่อันนี้
เออ
ย้อนวันนี้น่ะจึงอยู่ไร่อยู่นาก็บ่มีนาฮอดน้ำใช้เด้จ้ะ
เออ
น้ำใช้ก็บ่มีไปอยู่ในไร่นาก็แน่น้ำห้วยน้ำหยังหั้นเด้
แม่นๆๆ
อืม แม่นมันยากน้ำในก็อึด
อืม
อันนี้ กันอยู่นำมัน บ้านก็แบบนี้ล่ะ
นึ
อายเพิ่น
มีแต่ไปอยู่นาบัดนี้นะ
ไปอยู่นา
บัดอยู่นาเด้ซะบัด อยู่กับป้ากับลุงบ่หรือว่าอยู่แต่ครอบครัวเจ้า
อยู่แต่ลูกแต่ผัวนี่ล่ะอยู่นาก็ละ
แต่บ้านบ้านนี่ก็
หาลุง
บ่ได้ค่อยเข้ามาบ่หรือจั่งใด
เข้าบาดทานพุ่นน่ะเดือน
แล้วข้าวแล้วน้ำบ่
แล้วข้าวแล้วน้ำมันก็เข้ามา เพิ่นปั่นข้าวปั่นน้ำแล้วพุ่นน่ะนั่นนั้นน่ะ
เออ
ก็เข้ามาบัดนี้ ตอนยามมื้อนี้ก็ออกไปพุ่นแม่เฮาก็ไปหาตัดอ้อยตัดหยังหั้นเด้พอได้เงินซื้อพริกเกลือพริกนัวนั่นน่ะ
อืม อืม
ย้ายไป ไปกับลูกนั่นน่ะ
ไปผู้นี้บ่
อืมเบิดสามคนนั่นแล้วแล้วบัดบันจากมันข้างก็เข้าโรงเรียนนะ
อืม ไปตัดมื้อหนึ่งได้เท่าใดเอ่ย
คันเบิดเฮือนน่ะก็ได้บ่สองร้อย
สองร้อยเออ
เบิดเฮือนนั่นน่ะได้สองร้อย
ไปตัดไปตัดแถวใดน่ะ
นี่นะเหนือบ้านนี่ได้ย่างไป
เออ
ย่างไปเหนือบ้านนี่นะ
อืม
ตัดนะ
จักแนวใดจักส่งลูกเรียนนำบ่
จังไดก็อยากส่งลูกเข้าโรงเรียนพร้อม
อืม ผู้นี้เรียนนำบ่ผู้นี้นะ
เรียนแล้วนี่ปหนึ่งนี่
อยู่ ป. หนึ่งเรียนในบ้านนี่บ่นะ
เรียนในบ้านนี่นะ
เออ
นี่นะ ผู้นั้นก็เรียนอยู่ในบ้านนี้ผู้ผู้ที่สอง
อืม
ผู้ที่สามเลยคนนี้ผู้ทำอิฐกับผู้ไปมอแล้ว
อืม
อันนั้นนะ
ใหญ่แล้วบ่ผู้หญิงหรือผู้ชายไปม.นะ
กับ ผู้ชายเบิดลูก
อ๋อบ่มีผู้หญิงเลยเนาะ
อายุ บ่มีอายุสิบสองปีผู้นั้นลูกกกนะ
เออ
อันนั้นนะ ส่งโรงเรียนนำ ทำให้ได้มันทุกข์มันยากอะนะ
อืม
คือคันว่าคุณเจ้าเห็นผัวก็ก็แฮ่งสิกระเต็กผัว
อืม
ผัวบ่ค่อยคันหาเงินหาคำก็เพิ่นแบบว่าแล้วก็เงินไผเงินมันจังซั้นนะคือครอบครัวนะโดยเป็นแบบนั้นล่ะคันผัวก็คือว่าสิบ่พร้อมแบบนั้นน่ะแบบคันเว้าอันนั้นก็คือบ่อยากเบิ่งอยากแยงว่าจังซี้ซะ
เดี๋ยวนี้อันใด อืม ผัวเจ้าหั้นใด
อือเว้าความจริงนะ
อืม
เวลาถ้าเราเจ็บเป็นนี่ก็บ่ได้พาไปหาหมอนะ
บัด อืม
หาเงินหากู้หายืมเอา
โดย
แบบแต่เราโซนี่
เดี๋ยวเอื้อยแป๊บหนึ่งไปกู้หายืมนี่เพิ่นให้อยู่บ่หรือจั่งใด
ลางเทื่อก็เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าคันอยากไล่ก็เอามีทรัพย์สินอยู่บ่มาประค้ำประกันเด้
เออ เออบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดซะ
เป็นนั้นนะ ก็บ่ได้ล่ะเพิ่นบ่ให้ล่ะ
ก็บ่ได้ไปละหาหมอเนาะ
อือลางเทื่ออันแบบป้าลุงเขาอยู่ใกล้ๆกันค่ะผู้เขาสงสารนะเขาก็ให้ยืมจักห้าสิบพันนี่ล่ะคิดว่าความเจ็บเป็นนั่นนะ
อืม ให้เอ อ แม่นแม่นแม่นไผก็บ่อยากเป็นดอกเนาะ
อืมไผก็บ่อยากเป็นบ่ไปทางใดก็บ่ได้เอื้อยจักแล้วเองตัดขาดว่าบ่แม่นพี่บ่แม่นน้องอะเด้
เอื้อยเจ้านี่นะ
อือ
คนในบ้านนี่บ่เอื้อยเจ้า
คนในบ้านนี่น่ะเขาละหังมีเป็นดีเนาะ
อยู่ไสน่ะ
แน่เฮือนอยู่เหนือพุ
อืมบ่แม่นเรือนขายเครื่องแม่นบ่
หึผู้อยู่เหนือพุ
อืม
เฮือนดินเฮือนเขาเนาะตัดขาดเลยกับพี่กับน้อง
อ๋อบ่สนเลยบ่เจ้ามีพี่น้องจักคนเถอะเอื้อย
อาก็มีอยู่มีอ้ายก็อยู่บ้านนี่ก็ผู้หนึ่ง
อืม
อ้ายน่ะก็เพิ่นก็อึดยากๆคือกันอ้ายนะ
เอ อ
แต่ว่าเพิ่นก็ช่วยแต่พอแต่เพิ่นช่วยหลายอีหลี
แม่นแม่นแม่น
เอื้อยเธอก็บ่ว่าแล้วเอื้อยมันหยังเพิ่นก็มีเบิดเพิ่นตัดสิเสียว่าบ่แม่นน้องอีกตัดขาดเลยตัดเป็นสายเลือดเลย
อ๋อ
เฮาก็ซุมื้อนี้ก็ยังเพิ่นเฮาบ่ปากนำเอื้อยนะ
ย่างผ่านก็บ่ปากนำเลยบ่
หึบ่ปากนะ
อืม
มีแต่ว่าเฮาเสียทีเฮาแนว
อืม
เพิ่นว่านะเอื้อยเด้อแฮ่งลำบากว่าอยู่ลำบากที่สุดชาตินี้
เจ้าน่ะนะแต่
พ่อพ่อก็เสียย้อนพ่อเสียแล้วก็มันจั่งลำบาก
เออ
พ่อเสียแล้วก็เพิ่นก็ไล่หนีออกจากเรือนจากชานเลย
พวกเอื้อยนะบ่หรือจั่งใด
พี่น้องเด้แบบอัน
พี่น้อง
น้องเอื้ออ้ายของแม่แบบนี้นะ
เออ
คันแบบมูลมังพ่อแม่เพิ่นเด้
อืมๆๆ
ถ้าเราไปขอเฮ็ดอยู่หั้นคันสิเมื่อเฮ็ดเรือนผัวก็เพิ่นก็สั่ง
อืม
เราก็เลยอยู่แบบนี้ อดทนไปนะ
แต่ว่าเรื่องเรื่องดินนี่เป็นดินของเจ้าบ่ดินที่ว่าจะปลูกเรือนอยู่นี่
เป็น เออเพิ่นพอเอาให้แล้ว
ขอให้แต่ว่า
ขาดแล้วอันนี้เพิ่นเอาให้ขาดแล้วว่าตอน
เออแต่ยังเหลือแต่แค่เจ้าสร้างเจ้าสาเอาเองเนาะ
อืม
อืม
แม่ก่อนเพิ่นสิใจขาดแล้วก็เพิ่นสั่งไว้อันนี้
เออ
เพิ่นเลยมอบให้เลยหั้นนะว่าบ่ให้ไผมาญาติเอาเลยแบบนี้นะ
อืม แม่นๆก็เป็นของเจ้าแล้วเนาะ
อืมเป็นของตัวเองขี้ดินนี่นะบ่ได้ตั๋ว
อืม
เฮ็ดกันว่าขี้ดินนี่เป็นของตัวเอง
โดยโดย
เพิ่นให้เลยแม่ก็ยังอยู่อย่างนี้แต่ว่าเราก็อยู่คนเดียวอันนี้
เราอยู่ไสน่ะ
อ่าในเฮือนตรงกระเบื้องสีเขียวอันนี้เห็นบ่
เออแต่บ่มีไผเลี้ยงเพิ่นบ่
อื้อบ่มีก็
เจ้าคือบ่เลี้ยงซะ
การนี้ล่ะเบิ่งเพิ่นอยู่ก็แบบนี้แล้วเบิ่งก็เห็นได้ลูกก็บ่คุ้มละ
เออ เออ
เฮาก็ได้ยืนไผก็มันบ่ได้ตัวเองก็ยังบ่คุ้มแล้วก็เบิ่งแม่นี่น่ะก็ยืนอยู่หลายกบหลายของกินก็ได้เห็นได้มันบ่มี
เนาะซุมื้อนี้ยังหาเงินยากเนาะ
อืมคุมื้อนี้หาเงินยาก
อืมเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งในเรือนหน่อยเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดยโดยโดย
เบิ่งเนาะในเรือนมี
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเรือนชานของเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่ปานใดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ไปอยู่นาช่วงนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเรือนชานเอื้อยเพิ่นก็อืมก็ชอบหยังอะทางเทิงน่ะ
นิ้วนี่ชนะคาดก็มี
เออ
แล้วก็เสื้อค่าเครื่องเล็กน้อยนะเสื้อเก้าหมั่วให้น่ะ
อืมเสื้อผ้านี่มีแต่คนเอาให้เนาะ
อืมมีแต่คนเอาให้แม่
โดยโดยโดย
เอาอีอีตุนน่ะมาเขาบอกจะขนาดเกิดนี่ก็ยังยคู่ได้เพิ่นเอาให้นี่
เออ เกิบเกิบเจ้าใส่นี่ได้
เกิดใจเนี่ยเอ้อเคยยาคูอยู่วัดบ้านม่วงนะ
เออ อันนี้ก็เป็นเป็นหยังเรือนครัวของเจ้าบ่นะ
<laughs>
คือทรงห้างกันเลยเนาะ <laughs> อืม
เออก็มันบ่มีเนาะ
โดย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 
อันนั้นจึงมาเฮ็ดชนต้นมะขามย้อนบ่มีหลังมุงแต่มิดนะ
โดย
อาศัยเอากบมะขามเฮ็ดโอม
เออก็มื้อนี้ก็บ่แอก็บ่มีหยังหลายเนาะก็บ่แอสิเอาเงินให้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะซื้อลูกซื้อเต้าไว้เนาะ
เลย
โดยโดยโดย
ขอบใจหลายๆ
โดยโดยนี่ก็บ่แม่นเงินของบ่าวแอเนาะก็เป็นเงินของแม่พิรมเป้มพงษ์เนาะก็บ่าวแอเอาไว้ให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินเด้อเอ้ยเด้อ
ขอบใจเด้อขอ
เอาเลย
ขอให้อันการงานของน้องนี่สูงส่งเด้อคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นต่อไปก็ให้อนาคตรุ่งเรืองต่อไปกูมื้อที่ช่วยเหลือคนทุกข์คนจน
โดยโดยโดย
ช่ำนี้แล้วก็บ่มีหยังหลายเนาะ
โดยโดยโดย
คำจักความสิว่าอวยพรให้อยู่ดีมีแฮงนั่นล่ะ
โดยโดย
เจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสาธุ
โดยก็เอาล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวแอสิไปถ่ายรอบๆเรือนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อเอ้ยเด้อ
เลย
โดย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  ก็ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮือนชานของเพิ่นก็อาศัยอยู่ กับลูกกับผัวเพิ่นสามเอ้ย ลูกอะสามคนเนาะแล้วก็ ผัวเพิ่นก็ตอนนี้อะนอนนอนอยู่นาแต่ว่านาก็เป็นดิน ของลุงเพิ่นเนาะเพิ่นยังบ่มีแบบดิน นาเป็นของตัวเองแล้วก็อันนี้อะเป็นดินของเพิ่นเองแต่ว่ายังขาดพวก ข้าวปลาข้าวสารอาหารแห้งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังขาดแล้วก็อยากส่งเสริมลูกเรียนแหน่พี่น้องเอ้ย ก็ บ่าวแอก็หลังจากสัมภาษณ์เพิ่นแล้วเนาะก็บ่าวแอก็ สิได้ขอตัวลาก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอก่อนอื่นก็บ่าวแอก็ ขอขอบมกขอบใจจากทางแม่พี่ลมเปี่ยมพงษ์เด้อแม่เด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อก็ขอให้เจ้า ร่ำรวยร่ำรวยและก็เป็นสะพานบุญต่อลูกแบบนี้ตลอดไปเด้อแม่เด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อก็ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อแล้วก็บ่าวแอก็สิขอตัวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้มันก็ค่ำแล้ว มันใกล้ฝนสิตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ พ้อกันคลิปหน้าเด้อบ่ก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ขอตัวลาก่อนเด้อขอกราบสบายดีหมดทุกคู่ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะก็ขอกราบสบายดีหมดทุกคู่ทุกคนเด้อ